สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อเลยค่ะ ที่แท้ฮูนาเออร์ที่นางรู้จักในตอนแรกผู้นั้นก็ไม่ใช่คนที่เขาแสร้งทำแต่เป็นส่วนหนึ่งของใจจริงของเขา กวนสู่อี้ที่ซ่อนตัวอยู่ที่มุมถนนลอบยิ้ม ไม่รู้เป็นเพราะอะไร หัวใจอ่อนยวบลง แพ้ชนะอะไรนั่น เจ้ากดข่มข้า ข้าต่อต้านเจ้าล้วนไม่สำคัญ นางยังคงเดินตามเขา เห็นเขาย่อกายลงตรงหน้าแผงขายภาพน้ำตาล ของสิ่งนี้แม้แต่เด็ก3 ขวบยังรู้จัก เขาย่อมต้องไม่โง่เขลาถึงขั้นนั้น กล่าวเสียงอ่อนโยนว่า เถ้าแก่วาดม้าให้ข้าตัวหนึ่ง ใส่น้ำตาลเยอะหน่อย ใส่เยอะๆหน่อย ได้เลยพี่ชายท่านเนี้ยรอสักครู่ เจ้าของแผงตักน้ำตาลขึ้นมาช้อนหนึ่ง แล้วเทลงบนกระดานหินเรียบเนียน จากนั้นก็วาดม้าสีทองอย่างรวดเร็ว ใส่น้ำตาลอีกเยอะๆ ใส่เพิ่มอีก เขาคล้ายจะติดหวานมาก รู้สึกไม่พอใจที่เจ้าของแผงขี้เหนียวกับวัตถุดิบที่ใช้ มือใหญ่กดลงไป ตักน้ำตาล1ช้อน เทลงบนท้องม้า เจ้าของแผงร้องไอยาไอยา ท่าทางปวดใจยิ่งนัก พอเห็นเขาล้วงเงิน1เฉียนออกมาจากถุงเงิน สีหน้าก็เบิกบาน จากนั้นรีบวางก้านไม้ไผ่ลงบนน้ำตาล รอให้ภาพน้ำตาลเย็นแล้ว ก็แสะขึ้นมา แล้วยื่นส่งให้ บุรุษร่างสูงก้าวชื้อ ถือภาพน้ำตาลขนาดใหญ่ เดินไปตามท้องถนนและตรอกซอยจะดูเป็นเช่นไร ก่อนหน้านี้กวนซูอี้มิอาจจินตนาการได้เลย ยามนี้กลับมิอาจกลั้นเสียงหัวเราะได้ นางใช้กำปั้นอุดปากแล้วเดินตามไปเงียบๆ ยิ่งดูก็ยิ่งน่าสนใจ โชคดีที่ฮั่วเซิงเจ๋อเห็นสายตาแปลกๆ จากคนที่เดินผ่านไปมาเข้าเสียก่อน ใบหูค่อยๆแดงเลือ เมื่อเห็นเด็กที่ยืนอยู่ข้างถนนน้ำลายไหล ก็ยื่นภาพน้ำตาลให้ กล่าวยังไม่สบอารมณ์ว่านี่เอาไปกินเถิด ทะ ฮะ ให้คารึ เด็กน้อยมองเขาตาปริบๆ ทำท่าลังเลมิกล้ารับ ให้เจ้าเอาไปแบ่งกันกินกับพวกเจ้าเถิด เขาชี้ไปยังกลุ่มหัวผักกาดที่ขดตัวอยู่ด้านหลังเด็กน้อย เด็กน้อยถามยืนยันอีกครั้ง ก่อนรับภาพน้ำตาลมา จากนั้นก็หันหลังวิ่งจากไปทันที ขณะวิ่งก็ร้องเรียกให้พวกเพื่อนๆมากินด้วยกัน เมื่อเห็นท่าทางกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจของพวกเด็กๆ เขาก็ส่ายหน้ายิ้มแล้วเดินจากไป พ่อแม่ของพวกเด็กๆที่อยู่ใกล้ๆประสานมือขอบคุณ เขาก็ประสานมือตอบกลับทีละคน ไม่ได้แสดงท่าทางว่าตนเหนือชั้นกว่าผู้อื่นแม้แต่น้อย นี่คงเป็นตัวตนที่แท้จริงของฮู่หน้าเอ้อกระมัง ส่วนฮ่องเต้เสิงหยวน ผู้มีคุณธรรมสูงส่งและลึกล้ำ ยากจะคาดเดาอยู่ในวังต่างหาก ถึงจะเป็นสิ่งที่เขาแสร้งทำ หัวใจที่ต่อต้านและขัดขืนของกวนซูอี้ก็ลดเกราะลงอย่างมาก โดยไม่รู้ตัว เพียงเพราะนางค้นพบว่าระยะห่างระหว่างตนกับอีกฝ่าย คล้ายไม่ได้อยู่ห่างกันราวฟ้าและดินปานนั้นแล้ว คนทั้งสองเดินตามกันไปจนถึงถนนหัวเหนียว บังเอิญเห็นมีคนกำลังเล่นปาหี่อยู่ ในมือจูงลิงน้อยที่สวมเสื้อสีแดงตัวหนึ่ง สั่งให้มันตีลังกากลับหัว กระโดดลอดห่วงไฟ และอื่นๆ ทว่าลิงน้อยกลับลังเล จึงถูกแส้เคี่ยนตี ร้องเจี๊ยกเจี๊ยกด้วยความเจ็บปวด คนที่เดินผ่านไปมารู้สึกสนุกสนาน ปรบมือร้องชมว่าเยี่ยม ถึงจะบอกว่าสนุกคลึกคลื้น แต่เงินที่ได้กลับไม่มาก ทำให้นักแสดงปาหี่ผู้นั้นร้อนใจ เสียงแส้ฟาดดังเพี้ยเพี้ย เห็นเจ้าลิงน้อยเอามือกุมหัวหลบเลี่ยง และน้ำตาไหลพลั่งพลู กวนซูอี้ก็รู้สึกทนต่อไปไม่ไหว กำลังลังเลว่าสมควรจะเปิดเผยฐานะดีหรือไม่ กลับเห็นฮั่วเซิงเจ๋อคว้าแส้เอาไว้ กล่าวเสียงสูงว่า อย่าตีอีกเลย เจ้าลิงตัวเนี้ยข้าขอซื้อเองแล้วกัน ขณะพูดก็ล้วงถุงเงินออกมา พบว่าเศษเงินใช้ไปจนหมดแล้ว จำต้องหยิบเม็ดทองออกมาเม็ดหนึ่ง คนเดินถนนส่งเสียงฮือฮา บอกว่าคนผู้นี้มีเงิน รูปร่างแข็งแรงกำยำ จะต้องเป็นทหารเป็นแน่ นักแสดงปาหี่มิกล้าล่วงเกินเขา และกลัวว่าเขาจะกลับคำ รีบโยนแส้ทิ้ง รับเม็ดทองจากไปอย่างรวดเร็ว เขายื่นนิ้วออกไปเกี่ยวก้อยกับเจ้าลิงน้อย ที่เอามือกุมหัว กล่าวเสียงเรียบเฉยว่าจะนั่งอยู่ใยตามข้ามาเถิด เจ้าลิงน้อยกลับฟังเข้าใจ แล้วรีบปีนขึ้นมาตามขายาวของเขา ไปนั่งบนไหล่ นั่งดีแล้ว มือข้างหนึ่งจับผมเปียที่อยู่ท้ายทอยของเขา เพื่อไม่ให้ตกลงไป คนเดินถนนส่งเสียงฮือฮาขึ้นมาอีกครั้ง บอกว่าเจ้าลิงตัวนี้แสนรู้แล้ว ก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะสั่งกี่ครั้งก็ไม่ยอมขยับ ยามนี้กลับฟังภาษาคนรู้เรื่อง ซื้อกลับไปแล้วฝึกให้ดี จะต้องไม่ขาดทุนเป็นแน่ กวนซูอี้มองตะลึงอ้าปากค้าง จากนั้นก็หัวเราะเสียงต่ำ หัวเราะแล้วในใจพลันเจ็บปวด นางมองฮั่วเซิงเจ๋อออกหมดแล้ว ขณะไม่ใส่ใจ นางก็ถูกเขาดึงดูดเข้าประตูหัวใจที่เปิดกว้างนานแล้ว จึงอดศึกษาทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเขาไม่ได้ เขาเข้าใจว่าตนเองเป็นปีศาจร้ายกับชาติมาเกิด ไม่เพียงทำให้มารดาต้องตาย ยังจะต้องทำให้ภรรยาและลูกตาย ขอเพียงภรรยาคลอดบุตร โศกนาฏกรรมที่เกิดกับตนเอง ก็จะเกิดกับพวกเขาซ้ำรอยเดิม ดังนั้นเขาจึงอยู่ให้ห่างจากสตรีและเด็กทั้งที่ในใจโหยหา เขาปรารถนาครอบครัว ความรัก เพียงเพราะเขาเข้าใจว่าตนเองไม่มีทางได้มาครอง ยามที่เผชิญหน้ากับสัตว์ป่า แววตาของเขาเหมือนกำลังมองพวกเดียวกัน ผ่านไปหลายปี แม้จะออกจากป่ามาแล้วก็ตาม ภายในใจกลับมีความรู้สึกเป็นสัตว์ป่ามากกว่ามนุษย์ เป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะเป็นส่วนหนึ่งของฝูงชน ทว่ากลับจำเป็นต้องทำตัวกลมกลืน เขาสามารถควบคุมนิสัยสัตว์ป่าที่อยู่ในใจจนมาถึงยามนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่าย และไม่น่าประหลาดใจอย่างยิ่ง จู่ๆกวนซูอี้คิดอยากจะจบการละเล่นนี้แล้วกำลังจะเดินเข้าไปทักเขาด้วยท่าทางงามสง่ากลับเห็นเขาเดินเลี้ยวเข้าร้านขายหนังสือแห่งหนึ่ง เนื่องจากใกล้สอบเคอจีแล้ว ห้องโถงข้างของร้านขายหนังสือจึงเตรียมโต๊ะไว้มากมาย บัณฑิตฐานะยากจนที่ซื้อหนังสือไม่ไหวก็สามารถช่วยทางร้านคัดลอกหนังสือ ซ้ำยังเป็นการทบทวนบทเรียนไปในตัว สุดท้ายยังสามารถหาเงินได้อีกเล็กน้อย นอกห้องโถงเงียบสงบมาก ไม่ว่าใครที่เดินเข้ามาก็จะผ่อนฝีเท้าลง ส่งเสียงแผ่วเบา เพื่อไม่รบกวนคนอื่นๆ กวนซูอี้ที่เดิมคิดจะแสดงตัว กลับต้องหยุดเอาไว้ก่อน ลอบสังเกตความเคลื่อนไหวของฮั่วเซิงเจ๋อผ่านชั้นหนังสือ เขากำลังหยิบแท่งหมึกขึ้นมาจากกล่องแพรแล้วดมกลิ่น ก่อนกล่าวอย่างแปลกใจว่าเหม็นยิ่งนัก ไฉนถึงได้เหม็นเน่าเพียงนี้ เจ้าของร้านเดินเข้ามาแย่งแท่งหมึกแล้วเอากลับไปวางที่กล่องแพรตามเดิม ก่อนตวาดว่าคนป่าเถื่อนอย่างเจ้าจะไปเข้าใจอะไร แท่งหมึกล้วนมีกลิ่นเช่นนี้ หากเจ้าไม่ซื้อก็อย่าได้แตะต้องตามใจชอบ เอ๊ะ เจ้าเอาลิงเข้ามาได้อย่างไร หากมันวิ่งเพ่นพ่านไปทั่วร้านของข้าแล้ว ชนข้าวของเสียหาย เจ้าจะชดใช้ไหวหรือ ไปไปรีบออกไป กวนซูอี้กำลังจะเดินเข้าไปแก้ไขสถานการณ์ ก็มีหญิงสาวสวมชุดกระโปรงหรูชินสีเขียวนางหนึ่ง มีผ้าแพรผืนบาง ปิดหน้าสีเดียวกัน เข้ามาขัดจังหวะ กล่าวเสียงเบาว่าเถ้าแก่ เปิดประตูทำการค้าก็ต้องต้อนรับแขก จะเลือกปฏิบัติโดยไม่มีเหตุผลได้อย่างไร คนป่าเถื่อนแล้วจะทำไม คนป่าเถื่อนมิอาจเรียนหนังสือ ฝึกเขียนหนังสือได้หรือ ไม่รู้ว่าฮ่องเต้ก็ทรงเริ่มศึกษาคำสอนของท่านขงจื้อตอนอายุ20 กว่าปี ยามนี้กลับทรงมีความสามารถด้านการประพันธ์ และทรงเปี่ยมด้วยความรู้ความสามารถ เดิมทีวิชาความรู้ก็ไม่ได้แบ่งแยกสูงต่ำ มีเพียงคนที่มีตาแต่หามีแววไม่เท่านั้น ที่รังเกียจวิชาความรู้ เจ้าของร้านเห็นนางเอ่ยถึงฮ่องเต้ คนผู้นี้ก็เป็นชาวจิวหลีเช่นกัน ดูจากท่าทางแล้วเหมือนทหาร จึงรีบยิ้มประจบหลักกล่าวว่า คุณหนูรองฉีกล่าวได้ถูกต้อง ข้าน้อยจิตใจคับแคบ ปฏิบัติต่อนายท่านท่านเนี้ยอย่างเย็นชา ท่านอยากจะดูอะไร เชิญตามสบายขอรับ หญิงสาวชี้ไปที่ลิงเอ่ยเตือนว่า มันดูฉลาด แต่หากมันคุ้มคลั่งขึ้นมา จะมิอาจควบคุมได้ ครั้งหน้าเลี้ยงไว้ที่บ้านเถิด กล่าวจบก็เดินไปที่โต๊ะ หยิบม้วนตำราออกมาหลายม้วน น้ำเสียงค่อนข้างอ่อนหวานนุ่มนวล เถ้าแก่ หนังสือที่ท่านต้องการคัดลอกเสร็จแล้ว ท่านลองตรวจดู หากมีที่ใดไม่ถูกต้อง ข้าจะเอากลับไปลอกใหม่ จะได้ไม่ทำให้ท่านลำบากใจ คุณหนูรองฉีใหญ่จะต้องเกรงใจด้วย ใครบ้างจะไม่รู้ว่า หนังสือที่ท่านคัดลอกด้วยตนเอง ไม่เคยผิดพลาดและตกหล่น ตัวอักษรบรรจงเล็กเป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใคร มีผู้คนกี่มากน้อยที่ยอมทุ่มเงินสั่งซื้อฉบับคัดลอกของท่าน หากข้าน้อยพยายามจับผิดท่าน ไม่เท่ากับว่าหากระดูกในไข่ไก่หรอกหรือ เจ้าของร้านรับหนังสือมาดวงตาเป็นประกาย เดิมที่ฮั่วเซิงเจ๋อคิดจะเดินออกไป แต่พอได้ยินถ้อยคำนี้จึงเดินเข้าไปดู หน้าหนังสือที่เปิดอยู่ทันที เขาอยากจะดูว่าตัวหนังสือที่ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใครเป็นอย่างไร กวนซูอี้เดินตามเข้าไปด้วย แล้วใช้หางตาเหลือบมองหญิงสาว คุณหนูรองฉีหรือ นี่คงเป็นฮองเฮาของฮู้หน้าเอื้อเมื่อชาติก่อน และยังเป็นบุตรีคนรองของฉีกวงจือกระมัง จะว่าไปแล้ว คุณหนูรองฉีผู้นี้ก็เป็นบุคคลในตำนานคนหนึ่ง ชาติก่อนกวนซูอี้ไม่เคยเจอนางมาก่อน แต่ได้ยินข่าวลือของนางอยู่เสมอ มีแต่คำสรรเสริญไม่เคยถูกใส่ร้ายป้ายสี จนกระทั่งวันหนึ่งนางเจอบทประพันธ์ของท่านย่าแล้วซาบซึ้งที่หลังจากท่านย่าสูญเสียคู่ชีวิตไปแล้ว ก็ตัดสินใจไม่แต่งงานใหม่ แม้จะประสบความยากลำบากมากมายปานใด แต่ก็สามารถอบรมสั่งสอนบิดาของนางให้กลายเป็นผู้มีความสามารถ ด้วยเหตุนี้จึงเขียนบทประพันธ์ขึ้นบทหนึ่งเพื่อระลึกถึง บทประพันธ์นี้ใช้ถ้อยคำสละสลวย และเต็มไปด้วยความจริงใจ แสดงถึงความซื่อสัตย์เด็ดเดี่ยวแน่วแน่ของท่านย่า ไม่นานจากนั้นก็แพร่ไปทั่วเมืองเหยียนจิง ยามนั้นฉีกวงจือมีตำแหน่งอยู่ในราชสำนักและมีอำนาจอยู่ในมือ จึงช่วยผลักดันให้นางมีชื่อเสียงอย่างลับๆ ทำให้คุณหนูรองฉีมีชื่อเสียงโด่งดัง จนได้เข้าวังอย่างราบรื่น ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอี ไม่ถึง1 ปีก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นฮองเฮา ต่อมานางเขียนบทประพันธ์เกี่ยวกับวิธีการสอนให้พระสนมในวัง รวบรวมบทประพันธ์ของนักปราชญ์เมธีในกาลก่อน ทุกถ้อยคำทุกการกระทำค่อยๆกลายเป็นแบบอย่างของหญิงชนชั้นสูงทั้งหลาย หลังจากเป็นฮองเฮาคำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆของนางมากมาย ล้วนถูกบันทึกอยู่ในหนังสือ แล้วถูกเผยแพร่ออกไป ได้ชื่อว่าข้อห้ามสตรี หมายถึงข้อห้ามเกี่ยวกับถ้อยคำและการกระทำของสตรี แม้จะไม่เป็นที่ยอมรับของราษฎรชนชั้นล่าง แต่กลับเป็นที่ยกย่องของชนชั้นสูง โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญญาชนของสำนักขงจื้อที่มีความคิดคล่ำคลึยกย่องว่าเป็นแบบอย่างที่ถูกต้องตามมาตรฐานที่ส่องให้สตรีอย่าได้เกลียดค้าน หลังจากข้อห้ามสตรีออกวางตลาด ก็ไม่รู้ว่ามีสตรีบริสุทธิ์มากมายเท่าใดที่ถูกทำร้าย กวนซูอี้ก็เป็นหนึ่งในนั้น ฉะนั้นจะรู้สึกดีต่อคุณหนูรองฉีผู้นี้ได้อย่างไร กวนซูอี้เดินทอดน่องเข้าไปดูหนังสือที่นางคัดลอก ตัวอักษรบรรจงเล็กของคุณหนูรองฉีเขียนได้งามจริงๆ เนื่องจากมีความละเอียดรอบคอบจึงไม่พบคำผิด สุดท้ายยังใช้ธูปหอมลมควันหน้ากระดาษ หลังจากเปิดอ่านไม่เพียงทำให้จิตใจเบิกบาน แต่ยังให้กลิ่นหอมชื่นใจด้วย ย่อหน้าสุดท้ายของหน้าสุดท้ายฉบับคัดลอกทุกเล่ม จะลงชื่อไช่เว่ยสารเหริน เก็บดอกหญ้าป่าสำราญใจ ฉายาของนางซึ่งค่อยๆมีชื่อเสียงมากขึ้น มีลูกหลานของตระกูลชนชั้นสูงมากมาย ที่ต้องการสั่งซื้อหนังสือฉบับคัดลอกของไช่เว่ยสารเหริน นอกจากนี้นางยังเขียนหนังสือ2 เล่มต่อเดือน แล้วเอามาวางขายที่ร้านขายหนังสือด้วย คิดไม่ถึงจริงๆว่าคุณหนูรองฉีที่สูงส่งเป็นถึงมารดาของแผ่นดินเมื่อชาติก่อน ชาตินี้กลับต้องตกอับถึงขั้นมาคัดลอกหนังสือ โชคชะตาช่างพลิกผัน โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน ขณะที่กวนซูอี้ทอดถอนใจ ก็สังเกตรูปแบบตัวอักษรและความหมายของคำอย่างละเอียด นอกจากจะยอดเยี่ยมแล้ว ยังสมคำเล่าลือจริงๆ อีกด้านหนึ่ง หลังจากที่ฮั่วเซิงเจ๋ออ่านดูแล้ว ก็ส่ายหน้าเล็กน้อย บุรุษที่มีความสามารถส่วนใหญ่จะโอหังอวดดี สตรีผู้มีความรู้สูงก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น สังเกตเห็นว่าบุรุษร่างสูงใหญ่เผ่าจิวหลี ที่ไม่ชำนาญด้านการประพันธ์ผู้นี้ แสดงท่าทางดูถูกหนังสือ ฉบับคัดลอกของตน ฉีหยาเหยียน หรือก็คือคุณหนูรองฉีหัวเราะเบาๆกล่าวว่า พี่ชายท่านนี้มีอะไรจะชี้แนะลายมือของข้าหรือไม่ นิสัยของฮัวเซิงเจ๋อตรงไปตรงมายิ่งกว่าฮูหยิน กล่าวทันทีว่าลายมือของเจ้ามีแต่เปลือกไร้จิตวิญญาณและขาดพลัง แลดูงดงามมีกลิ่นหอม แต่เมื่อลองใคร่ครวญดูอีกทีกลับว่างเปล่าจืดชืด ไร้รสชาติอย่างยิ่ง คนกักขละอย่างเจ้านั้นกำลังพูดอะไรอยู่ ก่อนหน้านี้สาวใช้ของฉีหย่าเหยียนออกไปซื้อของข้างนอก พอก้าวเท้าเข้ามาในร้าน ก็ได้ยินคนใส่ร้ายคุณหนูบ้านตนเอง รีบสาวเท้าขึ้นหน้าตะโกนว่า รู้หรือไม่ว่ามีลูกหลานตระกูลขุนนางกี่มากน้อย ที่ยอมทุ่มเงินจำนวนมาก สั่งซื้อฉบับคัดลอกของคุณหนูบ้านข้า หากเจ้าไม่มีความรู้ก็อย่าได้ปล่อยไก่ ของเช่นนี้ก็มีคนยอมทุ่มเงินสั่งซื้อด้วยหรือฮั่วเซิงเจ๋อเลิกคิ้ว เห็นได้ชัดว่าตกใจมาก ก่อนหันไปมองคุณหนูรองฉีแวบหนึ่งกล่าวว่า เกรงว่าจะมีเจตนาอื่นแอบแฝง คำพูดประโยคสุดท้ายนี้ ไม่เพียงสาวใช้จะโกรธจัด แม้แต่คุณหนูรองฉีก็ยังเดือดดาล ปลายนิ้วสั่นละริก นางพยายามใจเย็น ถอนหายใจกล่าวว่า ก่อนหน้านี้ข้าช่วยออกหน้าแทนท่าน แต่ท่านกลับดูถูกข้า พี่ชายท่านนี้ ข้าขอเรียนถามว่าข้าเคยล่วงเกินท่านมาก่อนหรือไม่ฮั่วเซิงเจ๋อเกาศีรษะกล่าวอย่างสงสัยว่า พูดความจริงไม่กี่ประโยคก็นับเป็นการดูถูกเจ้าแล้วหรือ เช่นนั้นช่างเถิด ข้าไม่พูดแล้วก็ได้ กวนซูอี้หลุดคำ เห็นสาวใช้ของคุณหนูรองฉีถลึงตาใส่ ก็รีบเดินมาอยู่ด้านหลังของฮั่วเซิงเจ๋อ นางนับว่ามองออกแล้ว คนผู้นี้เป็นคนตรงไปตรงมาและหยาบคายจริงๆ หาไม่แล้วคงไม่ทำให้สองนายบ่าวโกรธจัดถึงเพียงนี้ ตนเองกลับไม่รู้เรื่อง มิน่าเย่เจิ้นอยู่ข้างกายเขามานานหลายปี ยังไม่สมปรารถนา ความจริงเป็นเพราะเขาไม่รู้ถึงความคิดในใจของผู้อื่น และยิ่งไม่รู้วิธีดูแลความรู้สึกของผู้อื่น เมื่อลองคิดดูอีกที เขาสามารถทำเพื่อนางได้ถึงยามนี้ นับว่าไม่ง่ายเลย ครั้นพบว่าฮูหยินซ่อนตัวอยู่ด้านหลังตนเอง หัวเสิงเจ๋อก็ยืนทางขาแสดงท่าทางปกป้องอย่างเคยชิน ฉีหย่าเหยียนที่อยู่ตรงหน้าเขา สัมผัสได้ว่าจู่ๆเขาก็แผ่กลิ่นอายความยิ่งใหญ่ออกมา อดหน้าเปลี่ยนสีไม่ได้ นางรู้สึกได้รางๆว่าคนผู้นี้ไม่ใช่ทหารธรรมดา ท่านกล่าวไม่ผิด ตัวอักษรของข้าขาดความทรงพลังอยู่หลายส่วน แต่ถึงอย่างไรแรงข้อมือของสตรีก็มีจำกัด นับเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ นางเลิกคิดจะโต้แย้ง โบกมือให้เจ้าของร้าน เฒ่าแก่รีบตรวจสอบเถิด เจ้าของร้านดูแลร้านขายหนังสือมานานหลายปี ย่อมมองบางอย่างออก หากพูดตามมโนธรรม ตัวอักษรของคุณหนูรองฉีเทียบไม่ได้กับผู้เชี่ยวชาญแห่งยุค แต่ในหมู่สตรีกลับโดดเด่นเหนือใคร หากซื้อกลับไปเก็บสะสมก็ไม่นับว่าขาดทุน เจ้าคนกักขระผู้นี้คงไม่เหมือนปัญญาชนที่มาเดินป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ๆเหล่านั้นกระมัง คิดจะอาศัยข้ออ้างนี้มาดึงดูดความสนใจจากคุณหนูรองฉี หญิงงามช่างนำพาไปสู่หายนะอย่างง่ายดาย เขาเพิ่งคิดได้เช่นนี้ ก็ได้ยินอีกฝ่ายกล่าวอย่างไม่ยอมเลิกลาว่า ไม่ใช่เพราะสตรีมีแรงข้อมือจำกัด แต่เป็นเพราะเจ้าไม่ได้ฝึกฝนจนเชี่ยวชาญเท่านั้น ข้ารู้จักคนผู้หนึ่งเหนือกว่าเจ้าเป็นหมื่นเท่า จิตใจที่ชอบเอาชนะของฉีหย่าเหยียนเพิ่งจะลดลงกลับถูกกระตุ้นขึ้นมาอีกครั้ง ขมวดคิ้วถามว่า เอ๊ะ ผู้มีความรู้ความสามารถสูงส่งท่านนั้นเป็นใครกันหรือ คุณหนูใหญ่ตระกูลกวน ฮู้หยินของข้า ฮัวเซิงเจ๋อเติมคำพูดประโยคนี้ในใจเงียบๆ สีหน้าสืบเสาะของฉีหย่าเหยียนเลือนลางหายทันใด กล่าวคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้มว่า เป็นนางหรือ ท่านเคยเห็นตัวอักษรของนางด้วยตาตนเองเช่นนั้นหรือ ฮัวเซิงเจ๋อไม่ลืมว่ายามนี้ตนเองเป็นเพียงนายทหารธรรมดาคนหนึ่ง จะมีคุณสมบัติอะไรไปเห็นลายมือที่แท้จริงของหูหยินด้วยตาตนเอง หากยอมรับต่อหน้าคนจำนวนมาก ไม่เท่ากับทำลายชื่อเสียงของนางหรือทำได้เพียงส่ายหน้าอย่างไม่ยินดี ชีหย่าเหยียนยิ่งยิ้มอย่างดูแคลนมากกว่าเดิม ในเมื่อไม่เคยเห็น ฉะนั้นจะบอกว่าเหนือกว่าข้าเป็นพันเป็นหมื่นเท่าได้อย่างไร นางก็แค่แอบอ้างชื่อเสียงของผู้อื่น ไปที่ใดก็มีแต่คนช่วยสร้างชื่อเสียงให้ กล่าวจบก็ส่ายหน้าไปมาอย่างไม่ใส่ใจ แล้วไม่สนใจอีกฝ่ายอีก ฮัวเซิงเจ๋อไม่สนใจความรู้สึกของผู้อื่น แต่เขาค่อนข้างให้ความสำคัญกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นฮูหยิน เห็นนางคล้ายจะดูถูกฮูหยิน คิ้วหนาเลิกขึ้น กำลังจะเข้าไปสั่งสอน กลับเห็นฮูหยินที่ปลอมตัวเป็นเด็กหนุ่ม มุดลอดใต้วงแขนของเขา แล้วฟุบอยู่บนโต๊ะเก็บเงิน ราวกับทั่วร่างไหลกระดูกก็ไม่ปาน สีหน้าสบายอารมณ์อย่างชัดเจน เช่นนั้นเจ้าเคยเห็นตัวอักษรของคุณหนูตระกูลกวนหรือไม่ กวนซูอี้กล่าวเสียงท้าทาย ฉีหย่าเหยียนมีปฏิกิริยาตอบสนองอย่างรวดเร็ว กล่าวเนิบช้าว่า ลายมือสื่อตัวตนบุคลิก อุปนิสัยล้วนอยู่ในจังหวะยามตวัดปลายพู่กันที่แสดงออกพร้อมกับร่องรอยหมึก คนเย่อหยิ่งอวดดีลายมือก็จะเย่อหยิ่ง คนที่ไม่สนใจชื่อเสียงเงินทอง ลายมือก็จะไม่แยแส คุณหนูกวนผู้นั้นสามารถไล่อาจารย์หลี่ออกโดยไร้สาเหตุทำให้เขาเกือบจะเล่ร่อนอยู่บนถนน ไม่มีที่ไป ถือเป็นการดูแคลนวงตระกูล ทำลายชื่อเสียงของครอบครัว เป็นเพียงคนเหลาะแหละหุนหันพลันแล่น ตัวหนังสือของนางจะเป็นอย่างไร ข้าไม่สนใจจะดูอ้าวล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ยยายคนนี้เป็นอดีตฮองเฮาเมื่อชาติที่แล้วเหรอเนี่ย ตายแล้วตอนนี้มาขิงกับฮูหยินนะคะของฮัวเซิงเจ๋อค่ะฮูหยินในใจก่อนเพื่อนเอาล่ะ ตอนนี้มาแล้วนะคะ <laughs> พล็อตเรื่องใหม่ก็น่าจะเป็นการเขาเรียกว่าอะไร เป็นศึกแย่งชิงตำแหน่งฮองเฮาหรือเปล่าเอ่ย แต่ว่าฮัวเซิงเจ๋อนะคะ เขาก็เลือกมาตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วเนาะ เขาก็เลือกกวนซูอี้ของพวกเราค่ะ แต่มันต้องมีเหตุการณ์อะไรแน่ๆเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อใน episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ